ชึบ
โอ้โห
นะฮะ
นี่คือจานหรูของคุณเซนนะคะ
จานหรูของเรานะครับ
ช่วงกินหรูหลักร้อยโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนานน้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มเซ้นต์ศุภพงษ์ โอ้โห
เย้
เดี๋ยวอีกทีสิอีกทีสิฟ้าบ
ครับพี่ปอ
โอ้โหเขาเรียกว่าหล่อเข้าครัวกินหรูหลักร้อยเลยนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับ สุกี้ญี่ปุ่นเจครับ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
เย้
และเมนูต้อนรับเทศกาลกินเจวันนี้บอกเลยคุณผู้ชมจะไม่จำเจอย่างแน่นอนเพราะเมนูที่หนุ่มเซนจะเนรมิตในวันนี้สามารถทานได้ทั้งครอบครัวแถมมีประโยชน์มากๆไปจดสูตรตามหนุ่มเซนได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
โอ้โหนี่คือเตรียมพร้อมมากนะคะ
เตรียมพร้อมมากครับ
ลุยเลยนะคะใช้น้ำดื่มตราสถานีรักโลกน้ำดื่มคุณภาพของพี่แซคนะคะใส่ลงไปเลย2
เย่ ครับ
ขวดนี่ค่ะฟูบ
นะครับ
และเราก็จะปรุงรสความอร่อยนะคะด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองขวดนี้เลยค่ะ
ครับ โอเค ได้เลยครับ
เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองขวดนี้นะคะ
ครับ
ใช้อีก1ช้อนโต๊ะเพิ่มความกลมกล่อมหอมอร่อยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำซุปนี้ให้แบบงวดนะคะแล้วก็มีความเข้มข้นขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
ชึบ
โอ้โห
นะฮะ
นี่คือจานหรูของคุณเซนนะคะ
จานหรูของเรานะครับ
วางไว้บนเตานะคะ
มูลค่า1 ล้านบาท
ประเมินค่าไม่ได้เลย
ไม่ใช่
เอาละค่ะเตรียมพร้อมไว้จัดเรียงผักเลยค่ะนี่คือเมนูสุกี้ญี่ปุ่นเจนะคะ
<laughs> ครับ เรา คือเราควรจะต้องเรียงผักก่อนให้สวยงามใช่ไหมครับแล้วก็ใส่น้ำซุปที่เราเดือดๆอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับเขาโกรธอะไรครับเอา
อะไรนะคะ
ทำให้เขาหายโกรธได้ไหมเขาเดือด
คนละเดือดค่ะ
อ๋อคนละเดือดโอเคโทษทีฮะ
ขอบคุณนะคะ
นะฮะ
มุกนะคะมุ้งมิ้งตุ้งมิ้งนะคะ
ใช่ไหมครับเราควรเอาอันนี้เป็นแบบบังเกอร์เอาไว้
โอ้มีบังเกอร์ด้วย
เป็นบังเกอร์
นี่จัดแนวสไตล์ไอรอนแมนนั่นเองนะคะ
ใช่ครับป้องกันนะครับน้ำซุปรั่วไหลได้
ขาดไม่ได้เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ไม่มีที่ลงแล้วครับ
เอาหัวไชเท้าลงไป
โอเคครับ
และเต้าหู้ โอเคค่ะเรียบร้อยตอนนี้เราก็ปิดเตาแก๊สและนำน้ำซุปเดือดๆค่ะใส่ลงไปเลย
โอเค เรียบร้อยครับ อ่า ได้ครับ เปิดไฟเลยครับ
จากนั้นก็เปิดไฟเลย รอเดือดสักครู่ค่ะ หอมมากเลยนะคะเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก
ครับ
ทั้งหล่อ ทั้งเท่ ทำสุกี้ญี่ปุ่นเจก็เลิศนะคะ และนี่คือฝีมือกินหรูหลักร้อยของหนุ่มเซ้นค่ะ
เย้ กับนี้นะครับเมนูสุกี้ญี่ปุ่นเจ
โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ กับเมนูสุกี้ญี่ปุ่นเจหม้อนี้ อุดมไปด้วยผักนานาชนิด แถมยังมีโปรตีนที่ได้จากเต้าหู้อีก บอกเลยเจปีนี้ฟินสุดๆ และที่สำคัญสุกี้ญี่ปุ่นเจหม้อนี้ ถูกเนรมิตด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
เอาละค่ะ
ครับ
โอ้โหโอ้โหขออีกทีได้ไหมคะท่าเลยคะเนี่ย
อันนี้คือ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมที่อยู่ครับ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยว่าหน้าตาสุกี้เราเป็นยังไง
ได้ครับหนึ่งสองสามเย
เย้
้
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
ว้าว สวยมากๆครับ
เอาชิมเลย
ชิมมาแล้วครับ
สุกี้ญี่ปุ่นเจ
ผมตักให้พี่ปอเดี๋ยวผมตักให้พี่ปอได้ครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตแฟนคลับนะคะ
ได้ครับ
ขอนิดนึงนะคะวันนี้ อุ้ยเจนเทิลแมนน่ารักมากเลยนะคะ
ได้ครับ
นี่แหละคือความเป็นพี่เซ้นขวัญใจแฟนคลับนะคะ
แต่ตักสวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ชิมเลย
มาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า โอ้อร่อยไหมครับพี่ปอ เยี่ยมเลยจริงๆ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดครับ
อร่อยมาก บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยค่ะ
สุดยอดครับ รสชาติมันแบบมันดีมากๆครับคือจริงๆผมชอบมากเพราะว่าคือปกติเราจะกินเป็นเนื้อกันใช่ไหมครับมีกุ้งมีปูมีปลา
เนาะ ครับ ใช
มีอะไรแต่พอเนี้ยเป็นเจปุ๊บสิ่งนี้เขาเด่นมาเลยก็คือแบบว่าอ่ะเราชอบติดหวานหน่อยก็ความหวานของฟักทองของแครอทหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เด่นสุดเลยนะครับคือรสชาติของน้ำซุปเพราะผมรู้สึกว่าน้ำซุปเนี่ยเราปรุงมาดีเราปรุงมาดี
่นี่คือเจ ค่ะ ครับ ใช่แล้ว ปรุงมาดี
ส่วนผสมเขาดีครับ
แน่นอนเพราะว่าเรามีซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ สุดยอด สุดยอดจริงๆทำยากไหมคะเมนูนี้
ครับ ครับไม่ยากเลยครับกินก็ไม่ยากครับ
<laughs> แล้วเต็มปากอยู่เลยนะคะเนี่ยอร่อยมากนะคะ น้องเซนทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยนะคะ ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก แล้ววันนี้น้องเซนมาทั้งที ฝากผลงานกันหน่อย
ได้เลยครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ก็ละครซีรีส์ที่ผมผลิตเองตอนนี้จะเป็นผลิตนะครับ ที่กำลัง on air อยู่ทาง Workpoint เองเหมือนกันกับซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์นะครับ ผมน้องฟินน้องเบกกี้นะครับกำลัง
โอ้
on air อยู่เลยนะครับแล้วรายการของทาง
ว้าว
Workpoint เนี่ยก็จะมีรายการชื่อ T-Pop Stage Show ครับ
ครับผม
ก็ยังเป็นพิธีกรหนุ่มหน้ามนนะครับผม
อุ้ยหนุ่มน้อยหน้ามน
คนเสียงหวานแห่ง T-Pop Stage Show อยู่
โอ้โห
นะครับแล้วก็ฝากผลงานที่จัดอีกครับก็ไปดูย้อนหลังได้ในแพลตฟอร์มของทาง
ครับ
Idol Factory เองยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โหย เยอะมากๆ ตามดูให้ครบนะคะแฟนคลับค่ะ ทั้งหมดนี้คือความน่ารักของน้องเซนที่นำความสุขมาให้กับบ้านอิ่มสุขของเราในวันนี้ ขอเคล็ดลับแบบง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมได้ฟิน happy มีความสุขแบบน้องเซนหน่อยค่ะ
เคล็ดลับของบ้านอิ่มสุขเหรอครับผมอิ่มท้องครับเมื่ออิ่มท้องปุ๊บคุณจะอิ่มสุข
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ท้องว่างท้องหิว
ใช่ครับผมหรือว่าทำอาหารกินที่บ้านนะครับสุกี้อย่างนี้คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าบ้านผมอิ่มสุขข้อหนึ่งคือผมชอบชวนเพื่อนมาบ้าน
ครับ
เวลาเพื่อนมาทำอาหารด้วยกันที่บ้านมาคุยเล่นกันที่บ้านผมรู้สึกว่ามันยิ่งสร้างมิตรภาพให้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ และที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ
ครับ
มาช่วยกันทำเมนูเจเจ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองของเรา มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะ ได้อร่อยแล้วก็ได้บุญไปในตัวด้วย วันนี้ขอบคุณน้องเซนมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบ้านอิ่มสุข
บ้านอิ่มส
สุวัสดีค่ะ
ข สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด